ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับผมนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่สองนะครับนะฮะเป็นช่วงของ
ค่ะ
ตามรอยพระเกจิอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยว่าตอนนี้มาแรงมากนะคะพี่กบน้องกุมารนะคะของหลวงพ่ออุดมทรัพย์นะคะหลายๆท่านสงสัย
ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่ออุดมทรัพย์คือบางท่านอาจจะไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่ได้ยินชื่อนะคะแต่ว่าทางจังหวัดศรีสะเกษนี่โอ้โหท่านโด่งดังมาก
ครับ ครับผม
อย่างที่เราบอกไปนะคะเนื้อนำฤกษ์
ครับ
หมดแล้วนะคะภายในเวลาอันรวดเร็ว
หมดแล้วนะครับ ครับผม
ส่วนเนื้อโลหะที่สร้างหนึ่งร้อยแปดองค์ก็หมดแล้วเช่นกัน
ก็หมดแล้วนะครับนะฮะ
ภายในหนึ่งอาทิตย์ได้
ใช่ครับ
นะคะถือว่าเรียกได้ว่าท่านวัตถุมงคลสร้างน้อยด้วยนะคะแล้วก็ทั้งพิธีกรรมแล้วก็ความเข้มขลัง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าทางที่ศรีสะเกษเนี่ยก็คือว่าทางหลวงพ่ออุดมทรัพย์เนี่ยท่านเป็นที่รู้จักนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นเนื้อดินเผานะคะหรือว่าเนื้อดินเจ็ดป่าช้า
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะซึ่งอันเนี้ยยังพอมีให้เช่าบูชาอยู่
ครับผม
นะคะบูชาองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้น
ครับ
นะคะน้องกุมารเนี่ยก็คือว่า องค์บูชานะคะเป็นขนาดหน้าตักเท่าไหร่คะพี่กบ
อ่าหน้าตักอ่าสามนิ้วนะครับนะฮะสูงห้านิ้ว
ค่ะ ความสูง ค่ะนะคะ
นะครับผม
ซึ่งมีเนื้อโลหะเพ้นสีหมดไปแล้ว
ครับ หมดแล้วครับ
มีให้คุณผู้ชมเลือกอย่างเดียวแล้วตอนนี้คือเนื้อดิน
แล้วจัดสร้างแค่สองร้อยองค์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งที่เห็นอยู่ ใช่ค่ะมีแค่สองร้อยองค์แล้วก็ที่สำคัญนะคะด้านใต้ฐานเนี่ยจะมีการอุดมวลสาร
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ได้เรียกได้ว่าหลวงพ่อท่านเมตตา
ครับผม
จารอักขระมาให้ด้วย
ใช่ครับนะฮะ
นะคะก็คือได้พิธีเสกนำฤกษ์ไปอีกหนึ่งวาระมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะสิบเจ็ดมกรา
ครับผม ครับ แล้วหลวงพ่อท่านก็เมตตาอุดให้ทุกองค์นะครับ
ใช่ค่ะ
พอท่านบอกแค่สองร้อยองค์นะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญของหลวงปู่อ่อง ทิตะธัมโมนะฮะซึ่งได้เข้าร่วมพิธีอีกหนึ่งพิธีที่วัดงานวันงานด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ของอาหลวงพ่ออุดมทรัพย์
ค่ะ
นะครับน้องกุมารนี่ตั้งเรียงแถวนะฮะดูแล้วโอ้โหขลังมากนะฮะ
ค่ะเข้มขลัง
พอหลวงพ่อท่านทำพิธีแบบ ตามหลักสูตรโบราณโบราณฮะเรียกรูปเรียกนามนะครับ
ค่ะ
นะครับเรียกทั้งอาการสามสิบสองนะฮะธาตุดินน้ำลมไฟนะฮะ
ค่ะ
อย่างเนื้อดินก็ดินเจ็ดป่าช้านะฮะดินมีผสมน้ำก็น้ำพระพุทธมนต์ที่ประพรมนะครับ
อื ม ค่ะ
ไฟนี้ต้องใช้ไฟถึงเจ็ดร้อยองศาแล้วก็ต้องฟืนเนี่ยที่หามาเนี่ยต้องเป็นฟืนที่ลงอักขระเลขยันต์นะฮะถึงมาทำเป็นดินเผาได้
อืม ค่ะ
ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับมีความเข้มขลังล้านเปอร์เซ็นต์
คือตามหลัก
ครับ
สูตรของการทำกุมารเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องกุมารเนี่ยไม่ได้เป็นแนวน่ากลัว
ใช่ครับ ครับเป็นน้องกุมารเทพ
พิธีปลุกเสกผีนี่ไม่ใช่นะคะน้องกุมารเทพเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เป็นการปลุกเสกโดยใช้พระสงฆ์
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็หลักวิชาเนี่ยเป็นน้องกุมารเทพอ่าเพราะฉะนั้นท่านที่เช่าบูชาไปเนี่ยไม่ต้องกลัว
ครับผม ครับผม
อ่าทีนี้เอ่อเรามีบทสัมภาษณ์
ใช่ครับ
ค่ะของพระครูอุดมทรัพย์
ครับก็ได้รับความเมตตาจากรายการคุยเฟื่องเรื่องพระ
นะคะ ค่ะ
นะครับท่านอาจารย์วันชัยสุพรรณนะฮะท่านเมตตาวันนั้นเดินทางไปด้วยท่านก็ไปอัดเทปรายการก็เลยขอเทปรายการท่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะฮะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาพาคุณผู้ชมมารับชมรับฟังกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้รายการก็จะพาทุกท่านมาที่สำนักสงฆ์เวรุวันอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับมาพบกับท่านอาจารย์อุดมทรัพย์ศิษย์เอกศิษย์พุทธคมของหลวงปู่หมุนครับวัดบ้านจานแล้วก็ศิษย์เอกศิษย์พุทธคมของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะฮะครับท่านก็ได้ศึกษาตำรับตำราเล่าเรียนวิชาอาคมไม่ว่าจะเป็นอักขระเลขยันต์หรือจะเป็นมวลสารในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะฮะครับวันนี้เราจะให้ท่านพูดถึงเรื่องกุมารทองเทพรวยทันใจครับท่านได้เมตตาท่านให้มวลสารให้แผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่นำไปหล่อแล้วก็วันนี้ท่านก็จะมาบรรจุมวลสารแต่นี้เราจะไปถามท่านว่ามวลสารที่บรรจุในกุมารทองเทพรวยทันใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะครับกลับนมัสการครับท่านอาจารย์ครับ
โดยทันใจเหรอ
ครับมีอะไรบ้างครับที่บรรจุอยู่นะฮะ
ชนวนมวลสารนะ
ครับ
ก็นี่จะมอบให้
ครับ
ท่านประธาน
ครับ
ก็นี่มีชนะโลงลินลาก
ครับ
แล้วก็สีพึ่ง
ครับ
หลวงปู่ละไมหลวงปู่หมุนหลวงปู่กาหลง
ครับ
แล้วก็หลวงปู่คำบุแล้วก็หลายๆหลวงปู่ที่ลืมชื่อท่านในนี้
ครับ ครับ
นับไม่ถ้วน
ครับ
อันนี้คือผงนี่คือผงปัตมังโลกีสุดยอดแห่งความเมตตา
ครับ
ตำราหลวงปู่วังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากนะก็จึงมอบให้
ครับ ครับหลวงปู่วังนี่ท่านที่ทำพยัญม้าเสพนาง
ท่านประธาน ใช่ใช่ใช่
ครับตามตำราโบราณแล้วอิน
อิน
ครับอินนี่ผมเคยได้นำเสนอในรายการแล้วก็ได้มาเขียนหนังสือพิมพ์หลายฉบับเขียนในใหม่นี่คนก็ด่าคือไม่รู้ว่าอินคืออะไรเห็นผู้หญิงผู้ชายกอดกันผมก็อธิบายฟังว่าโบราณเขาบอกว่าให้คนเนี่ยสองคนกอดกันเนี่ยเพื่ออนาคตต่อมาข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าถ้าเขียนตำราแล้วมันจะบุบสลายเสียหายไปตามกาลเวลาให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนปัจจุบันเนี่ยให้รู้รักสามัคคีเกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกันเพราะเหตุนี้เองนะ
เจริญ
ความแตกแยกมันจึงมีถ้าไม่ได้เชื่อครูบาวังวัดบ้านเด่นเรื่องอินนะฮะแล้วพยานม้าเสพนางนี่ก็เป็นความรัก
อ่ะ
อ่าเรียกว่าไม่มีชั้นวรรณะครับคนไปรักกับม้าหรือช้างไปรักกับม้านี่คือตำราโบราณทั้งหมดเลยนี่คือสุดยอดมหาเมตตาแต่นี้ผงอันนี้อาจารย์นี่ผงอะไรขาวๆเนี่ย
เจริญพร อ่ะ เออผงนี่คือคือปัทมังโลกีตำราของหลวงปู่วังวัดบันเด่น
ครับตอนนี้การลบเป็นลบยังไงอาจารย์
ก็ปั้นเป็นแท่งแล้วก็
เป็นแท่งแล้วก็ลงอักขระ
เขียน ลงอักขระแล้วก็เขียนผงลบผงแล้วก็เสกคาถาไปเลย
ครับ แล้วก็ตบนี่ผงทะลุหลังกันนะ
ทะลุเลยทะลุเลยทะลุ
ทะลุเลยนะและอันนี้สีผึ้งนะฮะ
อีพึ่งนี่ก็ ตมาก็เก็บไว้ตั้งโอ้ยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้ง
ครับ
ตำราหลวงปู่หมุนหลวงปู่ละไมหลวงปู่ครูบาเที่ยงธรรม
ครับ
ก็หลวงปู่กาหลงแล้วก็หลวงปู่คำบุหลายๆหลวงปู่ที่มารวม
ครับ ครับ
มารวมเป็นที่เดียว
ครับกุมารทองเนี่ยอาจารย์เวลาเราอาจารย์ที่เสกเนี่ยหรือลงอักขระเนี่ยใช้คาถาอะไรถามนมัสการ
ก็ ส่วนมากจะลงแบบธาตุสี่ให้ให้ธาตุเต็ม
ธาตุสี่ นะมะพะทะ
นามะปะทะ
ธาตุทั้งสี่
ที่เนี่ยเขียนรูปเรียกรูปเรียกนาม
ครับ
บรรจุ
ตั้งรูปตั้งนาม
ตั้งรูปตั้งนาม
ครับก่อนจะทำเนี่ยอาจารย์ต้องชุมนุมเทวดาป่ะสักเคป่ะ
ต้องต้องเทวดาขาดไม่ได้เทวดาขาดไม่ได้
ต้องสักเคนะ เทวดาขาดไม่ได้นะฮะ
เจริญพร
ครับบางคนนี่ยังไม่เข้าใจว่าเทวดาเนี่ยจะมีความสำคัญต่อมวลมนุษย์มากน้อยขนาดไหนเพราะอย่างอาจารย์เนี่ยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดจะมาทำแบบว่าอวตริหรือว่ายิงไม่เข้าฟันไม่ออกมันไม่ได้ต้องเทวดามาอำนวยอวยชัยเทวดามาช่วย
เจริญ
ตอนนี้การบรรจุเดี๋ยวเอาตรงนี้จานจานก่อนอาจารย์อาจารย์จานเนี่ยใช้ อักขระเป็นยันอะไรครับอ่ะ
ก็ยันส่วนมากอันนี้นั่นนั่นหัวใจศิวลีห
หัวัใจศิวลี
วใจธาตุทั้งสี่
ครับหัวใจศิวลีก็คือเรื่องโชคลาภ
เรื่องโชคลาภแล้วก็ณเงิน
ครับ ณเงิน
ณเงินณเมตตา
แล้วทองไม่มีอาจารย์ณทองไม่มี
ก็ตามตำราจะมาบอกว่า คิดเงินขอให้ได้เงิน
ครับ
คิดอยากได้ทองขอให้เก็บเงินไปซื้อเอา
อ๋อผมก็หลงผิดมาตั้งนานณเงินผมยังใส่ว่าณทองณเพชรณอะไรคือถ้ามีเงินแล้วซื้อได้หมดเลยนะ
ซื้อได้ทุกอย่างนี่นี่
อ๋อครับแหมต้องขออภัย
นี่ตำราวิเศษเลย
ขออภัยจะโทษเพราะปัญญาไม่ถึง
เจริญพร
<laughs> ครับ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 อาจารย์จารย์นะฮะครับอันนี้เป็นตัวอะไรอาจารย์
ณณเมตตา
ณเมตตานะฮะครับอืมณเมตตานะฮะครับ
ณเมตตา นะลือโมลันนะลือโมลันพุทธนันโตโลกาทายินิยะมหานยมชื่นชมนโมพุทธานมะปะตะจัปปะกะตะ
แล้วหน้าผากนะฮะ ครับ
อืม
อืม
นี่ก็นะธาตุทั้งสี่
ไออันนี้ อันนี้ธาตุทั้งสี่อันนี้ณนะฮะ
นะ มะ
ณมะพะทะ
พะ
ดินน้ำลมไฟ
นะมะพะ ทะ
ครับ แล้วอันหลังอันหลังอาจารย์
อันหลังก็นะชาลิติหัวใจพระศิวลีโชคลาภ
อ่าณชาลิติหัวใจพระศิวลีเรื่องของโชคลาภนะฮะ
นะชา
ครับ
ลี ติ
ครับ
อันนี้ข้างหลังก็นะเงิน
ณเงินนะฮะ ครับ พอมีเงินแล้วอะไรมันมาหมดนะ
อะไรมีเงินอะไรใช้ได้หมด
ครับ ครับอันนี้ก็คือจบแล้วนะตอนนี้ผมถามอาจารย์นะฮะคือการบูชากุมารทองเนี่ยบางคนก็ยังสงสัยว่ากุมารทองเนี่ยมันจะมีตัวมีตนมันจะ
อยากได้อะไรสมปรารถนา
ครับผมนะฮะเดี๋ยวต้องต่อเบรกที่สี่กันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์บรรชัยได้ถามหลวงพ่อว่ากุมารทองเนี่ยมีตัวมีตนไหมต้อง
ค่ะ
ถวายน้ำอะไรได้มั่ง
อ่าเป็นวิธีการขั้นตอนในการเช่าบูชาไปแล้วต้องปฏิบัติยังไง
นะฮะต้องถวายใช่นะฮะ ครับผม นะฮะแล้วหลวงพ่อจะบอกว่าอักขระที่ลงเนี่ยเป็นอักขระอะไรต้องติดตามให้จบรายการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ทีนี้
ทีนี้เรามาคุยเรื่องรายละเอียดของ
ค่ะ
วัตถุมงคล
ค่ะ น้องกุมารนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือว่าอย่างที่เราแจ้งไปว่า
ครับผม
ที่คุณผู้ชมเห็นหลวงพ่อท่านจารย์ให้เนี่ยจะเป็นขนาดบูชานะคะเป็นองค์หน้าตักสามนิ้วนะคะความสูงเนี่ยห้านิ้ว
ครับผม ครับ ครับผม
ซึ่งเนื้อโลหะเพ้นสีที่ว่าคุณผู้ชมเห็นฐานแต่ละสีซึ่งมีสีเขียว
ครับ
สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยหมดแล้วนะคะ
ครับผม
ที่ตั้งอยู่ที่หน้าจอ
ครับผม
สามสีนี้หมดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะ คุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้แบบเดียวเท่านั้นนะ ตอนนี้ที่เป็นองค์บูชานะคะ
ครับ เนื้อดินเผานะฮะอีกหน่อยก็อีกไม่กี่วันก็หมดแน่นอนนะฮะเพราะว่า
ใช่ค่ะอ่า ใช่ค่ะ
เปิดจัดสร้างน้อยมากแล้วก็โควต้าในรายการเรามีไม่กี่องค์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีแค่ สองร้อย องค์เท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็วัตถุมงคลนะคะ มีโค้ดและหมายเลขกำกับทุกรายการนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนำเสนอรายการไปเนี่ยต้องเอ่อเรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่ตัดสินใจอยู่นะคะอยากจะเช่าบูชาก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดได้
ครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า เก้า เก้า
ครับผม
องค์ละห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเป็นองค์เล็ก
ครับ
อ่าองค์เล็ก
องค์เล็กนี่พลาดไม่ได้นะครับเพราะองค์เล็กนี่ถือว่าเข้มขลังนะฮะแล้วก็เป็นพิมพ์ที่สวยงามเป็นพิมพ์โบราณโบราณนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเนี่ยเต็มๆนะฮะตั้งแต่วัดละหารไร่นะฮะสองวาระเต็มๆนะฮะแล้วก็มาเข้าที่หลวงปู่เขียนปุญญกาโมสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพสิน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นวาระที่สาม
ค่ะ
นะครับวาระที่สี่ก็มาที่วัดบัลลังก์
ใช่ค่ะ
นะครับวาระที่ห้า
ค่ะก็อาจารย์เสกน้ำฤกษ์อ่าอย่างที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นที่ว่าเป็นองค์เล็กเนี่ยก็คือว่าสามารถห้อยคอหรือว่านำไปตั้งใส่พานเล็กๆก็ได้นะคะ
ครับผม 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 ใช่ครับ
ก็คือว่ามีสองแบบด้วยกัน มีตะกรุดทองนะคะบูชาองค์ละ
ครับ
สี่ร้อย บาทตะกรุดทองเนี่ยก็จะสร้าง
ใช่ครับ
หนึ่งพัน องค์
ครับ
นะคะ ส่วนถ้าเป็นตะกรุดเงินเนี่ยองค์ละ สองร้อย บาทเท่านั้น
ครับผมฮะ
นะคะ จะสร้าง สองพัน องค์มี
ตะกรุดทองนี่จะปัดทองอ่าปัดทองเก่านะฮะแล้วก็ตะกรุดเงินนี่จะไม่ได้ปัดทองนะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้พี่จับภาพอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะได้อธิบายคุณผู้ชมถูกนะคะ
ครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะ
ก็คือว่าองค์ที่อยู่นะคะ
นี่นะครับ
อันนี้จะเป็นปัดทอง
นะฮะ ครับผมนะฮะ
จะด้านในนะคะ ด้านใต้ฐานจะฝังด้วยตะกรุดทองอีกหนึ่งดอกเป็นตะกรุดทองคำแท้
นะฮะ นี่นะครับ ครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะและนี่ตะกรุดเงินนะครับน้องกุมารนะฮะ
นะคะ ค่ะตะกรุดทองเนี่ยบูชาองค์ละ สี่ร้อยบาทนะคะส่วนตะกรุดเงินเนี่ยด้านใต้ฐานจะฝังด้วยตะกรุดเงินแท้
ครับผมใช่ครับ ครับ
อีกหนึ่งดอก
ครับผม
นะคะองค์ละ สองร้อย บาทเท่านั้น
ครับหน้าตักกว้างหนึ่งนิ้วอ่าหนึ่งหนึ่งเซนเนี่ยแล้วก็สูงเซนครึ่ง
นะคะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ก็สามารถนำไปเลี่ยมพกไว้ได้หรือว่าบางท่านที่อาจจะขายของตลาดนัดหรือว่ามีร้านค้า
ครับผม ครับผม
ก็สามารถนำไปตั้งพาน
ครับ
นะคะ ใส่บูชาตรงพานองค์ พานเล็กๆจัดไว้ให้ที่เขานิดนึงก็ได้
ครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะติดตัวเลยฮะ
ค่ะ
พกติดตัวไว้หน้ารถดีนะฮะเพราะว่าเป็นกุมารเนี่ยเขาจะคอยบอกเหตุบอก
อืมค่ะ ค่ะ
เรื่องที่เหตุที่จะมาถึงตัวเรานะเหตุร้ายเหตุที่ไม่ดีนะฮะแล้วเขาก็จะคอยมา
อ่าเรียกว่าเตือนก่อน
เตือนเขาจะเตือนบอกเรานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีเราขับรถขับลาเนี่ยอันนี้คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับ
ค่ะ
รับฟังรับชมรับฟัง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราขับรถไปเนี่ยผู้หญิงเนี่ยขับรถคนเดียวเนี่ย
ค่ะ
ขับไปเนี่ยมีคนปองร้ายเนี่ยก็จะคอยติดตามผู้หญิงคนเดียวก็ขับประกบแต่พอขับประกบเข้ามาเนี่ยพอมาใกล้เข้ามาอ้าวเห็นมีคนอยู่หลายคน
ใช่ค่ะ อืมก็ไม่กล้า
นะครับแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวแต่เราจะไม่เห็นจะไม่เห็นไม่เห็น
คุณผู้ชมจะไม่เห็นอ่า ใช่
นะฮะอันนี้ประสบการณ์เนี่ยคือเจอมากับตัวหลายหลายครั้งนะฮะ
ค่ะ ยี่หว่าย้ำเสมอนะคะสำหรับแฟนรายการที่เคยโทรมาสอบถามนะคะยี่หว่าก็บอกว่าถ้าเช่าบูชาไปคุณผู้ชมบอกเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
พ่อกลัวแม่กลัวหนูไม่ต้องมาให้เห็นนะลูกนะคะ
ครับ ฮะไม้เห็นในฝันแล้วกัน
อ่า หนูอยากได้อะไร
นะครับ
อ่า ให้เหมือนกับ
เขาเป็นกุมารเทพนะฮะการเรียกรูปเรียกนามเนี่ยเป็นเรียกรูปเรียกนามแบบกุมารเทพไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นการเรียกวิญญาณขึ้นมานะฮะไม่ใช่นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่
ครับ
เราเน้นย้ำเสมอนะคะซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถทำไปบูชาแล้วเนี่ยก็เรียกขอนะคะยี่หว่าเน้นเรื่องการงาน
ครับ ครับ ครับ
ค้าขาย
ครับ
นะคะอย่างบางท่านอาจจะขอเรื่องโชคลาภอ่ะอันนี้แล้วแต่ดวง
ครับ ครับผมนะฮะแต่ค้าขายนี่ผมก็การันตีนะดีแน่นอนนะคุณยิวาครับ
นะคะก็ลอง ใช่ค่ะ นะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 นะคะ
ครับผม
รบกวนมีค่าจัดส่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ต่อหนึ่งรายการที่คุณผู้ชมสั่งหนึ่งครั้งที่สั่งนะคะคุณผู้ชมสั่งหลายๆองค์ยี่หว่าก็คิดร้อยเดียว
ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าไหนที่สั่งจองเอาไว้ต้องรบกวนโอนเข้าบัญชีโดยตรงของพี่กบนะคะบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะเลขที่บัญชี
ใช่ครับ
เจ็ด เจ็ด หก สอง หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะจดไม่ทันโทรสอบถามได้นะคะชื่อบัญชีคุณสุวัฒน์บุญรอด
ครับผม ครับผม
โอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยรบกวนโทรกลับมาแจ้งยี่หว่าที่เบอร์เดิมนะคะแจ้งชื่อที่อยู่ของตัวท่านเองแล้วก็เวลาที่โอนเข้ามา
ครับ ครับผม
นะคะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยคนโอนเข้ามาหลายท่านแล้วยอดเท่าๆกันไงพี่กบนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมระบุเวลาที่โอนเข้ามาแล้วก็รอรับวัตถุมงคล
ใช่ครับคุณยิวา ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะจะมีพิธีพุทธาภิเษกอีกวาระหนึ่ง
วันที่สิบแปดนะฮะกุมภาพันธ์นะฮะเดือนหน้านี้แล้วนะครับก็พอพุทธาภิเษกเสร็จก็จะมีการจัดส่งวัตถุมงคล
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเกินสิ้นเดือนนะฮะ
ใช่ค่ะสักยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสี่ยี่หว่าก็น่าจะเริ่มส่งให้แล้ว
จัดส่งได้หมดแล้วนะฮะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราขอพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ